ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอน้อมนำเสนอธรรมะในหัวข้อ หยุดได้หยุด ทำแทบตายก็ไร้ผล ทำบุญแบบนี้ยิ่งทำยิ่งบาป ท่านผู้ฟังครับ หลายคนเชื่อว่า การทำบุญให้ได้บุญมากนั้น ต้องทำอย่างจริงจัง เช่นไปตักบาตรที่วัดใหญ่ ไหว้หลวงพ่อชื่อดัง บริจาคเงินจำนวนมาก ถวายสังฆทานอย่างยิ่งใหญ่ หรือต้องบวชเณรหรือบวชชีพราหมณ์เท่านั้น ครับจริงๆแล้ว เรื่องเหล่านี้ แม้แต่เด็กอนุบาลก็ทราบดีครับ ว่าเป็นความเชื่อที่ผิด การทำบุญให้ได้บุญนั้น สามารถทำได้หลายวิธี ไม่จำเป็นต้องเข้าวัดอย่างเดียว แค่คิดดีทำดีอยู่เสมอ รักษาศีลให้ได้อย่างน้อย5ข้อในทุกวัน หรือแค่กินมังสวิรัติเป็นครั้งคราว นี่ก็ถือว่าเป็นการทำบุญแล้วครับ ในทางพระพุทธศาสนา บุญนั้นไม่สามารถล้างบาปได้ นั่นจึงหมายความว่า เมื่อได้ทำบาปแล้ว บาปนั้นจะติดตัวเราไป และไม่สามารถจืดจางได้ด้วยการทำบุญชดเชย ความคิดที่ว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวไว้ไปทำบุญเอา นั่นจึงเป็นความเชื่อที่ไม่ถูกต้องเลยครับ เพราะการทำบาปนั้น ก็เปรียบได้เหมือนการกระทำทั่วไป เมื่อทำไปแล้ว จะไม่สามารถย้อนเวลากลับมาแก้ไขได้ ดังนั้นนะครับ ทุกการกระทำในชีวิต ควรจะต้องไตร่ตรองก่อนเสมอ ซึ่งรวมไปถึงการทำบุญด้วยครับ วันนี้ผมได้รวบรวมการทำบุญ แบบผิดวิธีมาฝาก เพื่อท่านผู้ฟังบางท่านที่ยังไม่ทราบ ได้มั่นใจว่าการทำบุญทุกครั้ง ทำบุญได้แบบถูกหรือว่าผิดกันแน่ เราจะได้ทำบุญกันอย่างถูกต้อง ไม่เดือดร้อนฝ่ายใด แถมยังได้บุญแบบเต็มๆอีกด้วยครับ ท่านผู้ฟังครับ การทำความดี คือการกระทำที่ก่อให้เกิดความพอใจ และก่อให้เกิดผลประโยชน์สุข ต่อตัวเองและผู้อื่น เป็นการกระทำที่ต้องไม่เบียดเบียนผู้ใด และที่สำคัญต้องไม่ก่อให้เกิดโทษครับ ครับ ในปัจจุบันมีความเข้าใจกันผิดๆว่าการทำความดี เพียงแค่เจตนาดีก็พอแล้ว ผลลัพธ์ไม่สำคัญ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ การทำความดี ต้องคำนึงถึงสถานที่ บุคคล และเวลาด้วย เพราะการทำความดีไม่ถูกที่ ไม่ตรงกับบุคคล หรือทำผิดเวลานั้น จะส่งผลเสียมากกว่าผลดี ตามที่ทางพระพุทธศาสนากล่าวว่า เป็นทางวิบัติเสื่อมเสีย ทำให้ไม่เจริญทั้งแก่ตนเองและบุคคลอื่น ครับถ้าท่านกลัว ว่าจะเผลอทำบุญแบบผิดๆอย่าเพิ่งกลัวไปนะครับ วันนี้ผมมีวิธีทำบุญที่ไม่ถูกต้อง แต่กลับได้รับความนิยมอย่างมาก มาฝากท่านผู้ฟังกัน การทำบุญอย่างแรกก็คือ ใส่บาตรด้วยเงิน ครับ การใส่บาตรด้วยเงินนั้น จะได้บุญหรือบาปกันแน่ นี่ก็เป็นคำถาม ที่ถูกถกเถียงกันมานาน เนื่องจากการตักบาตรทำบุญ เป็นวิธีที่ง่ายและสามารถทำได้ทุกวัน ญาติโยมทั้งหลาย จึงมักเลือกวิธีสั่งสมบุญบารมีด้วยวิธีนี้ แต่เนื่องจากการทำบุญ ในรูปแบบของการใส่บาตรสามารถทำได้ทุกวัน หลายคนจะเลือกใส่บาตรด้วยเงิน แทนข้าวสารอาหารแห้ง โดยที่ให้เหตุผลว่า 1. การใส่บาตรด้วยเงิน มีประโยชน์มากกว่าการใส่อาหาร เพราะว่าพระท่าน สามารถนำเงินไปซื้อของใช้ที่จำเป็นอื่นๆได้ 2. สะดวกกว่าการไปซื้ออาหาร ทำให้สามารถทำบุญได้ทุกวัน ท่านผู้ฟังครับ แต่ความจริงแล้ว การใส่บาตรด้วยเงินสด เป็นการทำบุญที่ผิดครับ เพราะเงินไม่ใช่หนึ่งในจตุปัจจัย หรือปัจจัยทั้งสี่ของภิกษุ ซึ่งปัจจัยสี่ของภิกษุนั้น คือประกอบไปด้วย เครื่องนุ่งห่ม อาหาร ที่นอนที่นั่ง และยารักษาโรค ดังนั้น การที่ท่านนำเงินใส่บาตรตรงๆ นั่นจึงเป็นการกระทำ ที่ส่งเสริมการละเมิดวินัยสงฆ์ และเป็นแรงจูงใจให้พระอาบัติ 2. การถวายสังฆทาน ครับ ทางสังคมพระพุทธศาสนา มีความเชื่อกันว่า การถวายสังฆทานนั้น เป็นการทำบุญที่ได้อานิสงส์อย่างมาก เนื่องจากการถวายสังฆทาน เป็นการถวายของที่จำเป็นครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใช้ อาหารแห้ง ให้แก่พระสงฆ์ โดยไม่ระบุว่าต้องการจะถวายให้พระรูปใด ดังที่พระพุทธเจ้าได้เคยตรัสเอาไว้ว่า การถวายสังฆทานแก่พระสงฆ์นั้น มีอานิสงส์มากกว่า การถวายทานเฉพาะเจาะจงแก่พระพุทธเจ้านั่นเอง ครับการถวายสังฆทาน เพื่อได้ประโยชน์สูงสุด และหากมีกำลังมาก ควรถวายให้ครบทั้งปัจจัยสี่ ก็คืออาหารคาว ของหวาน เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค น้ำดื่ม และที่อยู่อาศัย แต่อย่างไรก็ตามครับ จะมีอยู่บ่อยครั้ง ที่ญาติโยมได้ซื้อชุดสังฆทาน จากร้านค้าราคาถูก ที่เต็มไปด้วยของไม่มีประโยชน์ และไม่มีคุณภาพ เช่นของหมดอายุนั่นเองครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วของเหล่านั้น ก็เลยต้องกลายเป็นขยะ ที่ถูกทิ้งไว้ในวัดเสียมากกว่า ดังนั้น การทำสังฆทานครั้งนี้ จึงเป็นการสร้างบาปมากกว่าการทำบุญครับ และนอกจากนี้ พระคุณเจ้าท่านหนึ่ง ยังได้กล่าวถึงผลกระทบ จากกรณีการถวายสังฆทาน ที่เต็มไปด้วยของไม่มีคุณภาพ ว่าเคยมีกรณีพระหลวงตา ได้ฉันน้ำในสังฆทาน และมรณภาพ นี่ก็ถือว่าเป็นการทำผิดที่ไม่ดี เป็นการทำผิดที่ไม่ได้ตั้งใจครับ การทำบุญแบบที่3คือการปล่อยชีวิตสัตว์ เช่นการปล่อยนกและปล่อยปลา ครับ ปล่อยนกปล่อยปลา เป็นสำนวนไทยที่สื่อความหมายได้ว่า การปล่อยให้มีอิสระ ให้หลุดพ้นจากเรื่องค้างคาใจ ด้วยความหมายนี้เองนะครับ สังคมพุทธศาสนา จึงได้นำสำนวนนี้ มาใช้เป็นอีกหนึ่งในวิธีการทำบุญ เพื่อให้สัตว์ที่โดนกักขัง และใช้ชีวิตผิดจากธรรมชาติ ได้หลุดพ้น และได้เป็นอิสระ แม้ว่าความตั้งใจในการปล่อยนก ปล่อยปลาจะบริสุทธิ์ หวังให้ชีวิตอิสระแก่สัตว์เหล่านั้น แต่หารู้ไหมครับ ว่าผลลัพธ์จากการทำบุญนี้ กลับเป็นปัญหามากกว่าเป็นการให้ เพราะก่อนที่ท่านจะได้ปล่อยพวกเขา สัตว์เหล่านั้นถูกจับให้ท่านปล่อยนับครั้งไม่ถ้วนแล้ว ก็ให้เกิดความทุกข์ทรมาน ทั้งพลัดพรากจากครอบครัว หรือถึงขั้นถึงแก่ความตาย ท่านผู้ฟังทราบไหมครับ ประเภทของสัตว์ที่นิยมปล่อยเป็นอันดับหนึ่ง นั่นก็คือปลาไหล แต่หารู้ไหมว่าปลาไหลนั้น ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ในน้ำลึก เพราะโดยธรรมชาติของปลาไหล ต้องอยู่ในน้ำตื้น แฉะ และมีโคลนให้มุดนั่นเอง อีกสัตว์ประเภทหนึ่ง ที่นิยมปล่อยกัน นั่นก็คือเต่าครับ ก่อนอื่นต้องทราบก่อนนะครับ ว่าไม่ใช่เต่าทุกประเภท จะว่ายน้ำได้ เช่นเต่าบก จะมีกระดองที่หนักมาก ที่สำคัญมันว่ายน้ำไม่เป็น ดังนั้นเมื่อถูกปล่อยลงน้ำ ก็จะมีโอกาสสูงที่จะจมน้ำตาย ส่วนเต่าน้ำจืด จะมีกระดองที่แบน และน้ำหนักที่เบากว่าเต่าบก เต่าน้ำจืดสามารถว่ายน้ำได้ แต่มันต้องการพื้นดินสำหรับพักหายใจ และเต่าทะเล ซึ่งก็คล้ายกับเต่าน้ำจืดครับ มันมีกระดองที่แบนและน้ำหนักที่เบา และนอกจากนี้ เท้าทั้งสี่ยังมีลักษณะเป็นครีบ เพื่อช่วยในการว่ายน้ำอีกด้วย ทั้งนี้ เนื่องจากเต่าทะเลใช้ชีวิตอยู่ในน้ำปกติ ดังนั้น ก่อนทำการปล่อยเต่า จึงจะต้องศึกษาให้แน่ใจก่อนนะครับ ว่าเต่าในมือของท่านนั้น สามารถว่ายน้ำได้หรือไม่ นี่ก็เพื่อเป็นการป้องกัน ทั้งชีวิตของเต่าเอง และเจตนาที่บริสุทธิ์ของท่านเองด้วยนะครับ และการทำบุญแบบสุดท้ายที่แกขอแนะนำซึ่งหลายคนนิยมทำกัน นั่นก็คือการบริจาคเงินให้คนขอทาน ครับหลายคนเชื่อว่าการให้เงินแก่คนขอทานตามท้องถนน เป็นการให้ทานที่ทำง่าย และเป็นการให้ประโยชน์แก่ผู้รับโดยตรงครับ ซึ่งนั่นก็เป็นความคิดที่ถูกต้องครับ เว้นแต่ว่าขอทานสมัยนี้ จะมีส่วนน้อยที่เลือกอาชีพนี้เพราะความลำบากจริงๆบางคนถูกครอบครัวบังคับ บางคนถูกกลุ่มค้ามนุษย์พามา และเคสที่ร้ายแรงที่สุด คือการโดนตัดแขนตัดขา เพื่อเพิ่มความน่าสงสาร จากคนที่เดินผ่านไปผ่านมานั่นเอง ดังนั้นนะครับ การที่เราให้ทานกับคนขอทาน ที่ตกเป็นเหยื่อจากเคสเหล่านี้ จึงถือว่าเป็นการสนับสนุน มากกว่าการให้ทาน แต่ก็แน่นอนครับ ว่าเราเอง ก็คงแยกไม่ออกหรอกว่าคนไหนลำบากจริง หรือคนไหนทำตัวลำบากกันแน่ ดังนั้น จึงเป็นคำถามตามมา ว่าการให้ทานแก่คนขอทาน จะเป็นการทำบุญหรือเป็นการส่งเสริมกลุ่มมิจฉาชีพกันแน่ ดังนั้น ก็คงให้คิดง่ายๆพอ ว่าถ้าเราได้ทำทานไปแล้ว แต่ดันเกิดความไม่สบายใจขึ้นมา มีความกังวล ว่าเรากำลังให้เงินแก่กลุ่มมิจฉาชีพโดยตรงหรือเปล่า การให้ทานในครั้งนี้ จะไม่ถือว่าเป็นการทำบุญ หรือการทำบุญแต่ไม่ได้บุญนั่นเอง ท่านผู้ฟังครับ ทุกวันนี้ การเป็นคนดีอยู่ยาก สังคมบังคับให้เราใช้ทางลัด เพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จ ชื่อเสียง เพื่อนฝูง และเงินทอง เพราะการมีคุณภาพชีวิตที่ดีนั้น ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ ที่จะทำให้เรามีความสุข แต่สังคมจะอยู่ไม่ได้เลยครับ หากปราศจากคนดี ทุกคนจะแข่งแย่งชิงดี ไม่มีความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ทำให้สังคมเกิดความวิปริต ดังนั้น ทุกคนควรหมั่นทำความดีสม่ำเสมอ แต่อย่างที่ผมได้บอกกันไป ว่าการทำความดีนั้น ท่านต้องมั่นใจด้วย ว่าไม่ก่อให้เกิดผลกระทบต่อฝ่ายใดทั้งสิ้น
สัจจังเวอมตาวาจา คำจริงเป็นสิ่งไม่ตาย ช่องคิดดีทำดี Channel ขอขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ